Very good เฮ้ย ไอ้ตีนี่มันบุญแบบมันมีบุญหนุนจริงๆนะบุญอ่ะเขาเรียกว่าคนอุ้มชูอ่ะ คุณอุ้มชูจริงๆนะ ได้ครับ ตายได้แปดทีเออว่าตายอีกรอบได้ไหมอ่ะโอ้โทรเรียกไอ้มาดีกับไอ้พิงมาอุ้มไว้สักรอบสิ ว่าได้ขอตังค์อีกนะ นะ มีกำลังใจละเอาแค่นี้ก็แบบเออเราก็ดีใจอ่ะนะ บางทีแต่บางทีมันมันนานอ่ะ มันนานนะมันนานนะ ก็ห้าหมื่นครับประมาณกลมๆห้าหมื่น เดี๋ยวจะไปเวทมนต์แป๊บนึงไปหาลูกที่เมืองเวทมนต์ ไปเวทมนต์เปิดยังวะ ไปหาลูกที่เมืองเวทมนต์หน่อยดิ เซิร์ฟมันเปิดยังวะเนี่ย อ่าแป๊บนึงนะ
อาตี
เตีย
ฮะ ว่าไงเหรอ โอ้ขอบคุณนะ
ไปปล้นมา
โอเคโอ้โหสุดยอดความโหดนี้ เดี๋ยวเองด้วยนะ
ครับ
โอ้ โอ้ยัง โอ้ต้องมีลูกทุกทุกเมืองอ่ะเอาลูกคนที่เรามองแล้วว่า คนนี้ ขยันจริงๆ
ซื้อ ซื้อให้วิทย์ไง
ลูกคนไหนอีกไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่เอาบุพเพสันนิวาส ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติแยกเราห่างกันไม่ได้ ไม่เดี๋ยวฟ้าใจก็ไปไงประเทศประเทศไอเนี่ยประเทศอ่าเวทมนต์อ่ะเดี๋ยวให้ฟ้าใจฟาร์มมันแหละ เมืองนี้ก็ให้เล็มๆไปแล้วฟ้าใจไปอยู่เมืองเวทมนต์เราจะได้เรียนจบแบบโกโก้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ กิจกรรมสำหรับช่วงโควิดต้า หากิจกรรมหนุกหามาหามุมที่ชอบกันเถอะ สวย วัน ก็ยังไม่มีนะ ก็ยังไม่มีสำหรับอ่า ดูทรง เมืองนี้ไม่ต้องฟาร์มหรอกให้ เร็วๆฟาร์มหน่อยดีแล้ว เข้าใจ อุ้ย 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 ได้เล่นได้เล่น ได้เล่น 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 ได้เล่นได้เล่น ได้เล่น ได้เล่นดิ ทำเฟี้ยวแต่เจียวเท่าหนอน อย่าเปรี้ยวเข้าใจป่ะ คนละรุ่นกัน ตอนตีเกิดอ่ะพี่ยังไม่ได้กำเนิดมาเลยจำไว้สารยำเวน
เนี่ยอาตีอาตี
น้องชาย ฉันหนาวน่ะ
เออไม่แล้ว daddy เอาไปให้แล้วไม่ใช่เหรอ
นอน นอนตายอยู่นู้น
นี่ นี่
ขอบคุณมาก
เอาเรื่องจัด
เนี่ยตำรวจเขาอุ้มอยู่เนี่ย
เอาเรื่องจัดจัด
ใครอะ
เอา
ตำรวจเนี่ย
ยังไม่ได้ลงเชื่อเสื้อไปลงเดี๋ยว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 พูดได้ลงใหม่ครับ อืมต้องตีอย่างนี้ มันต้องตีอย่างนี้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 
ตีหรือไหวไหมเนี่ยไอ้บอสเข้าไปอีกคนนึงนะหรือไหวไหมเนี่ย
ไหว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 แต่เราจะน็อกละ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ไปเรียกหมอมาดิ
ใช่เหรอ
ไปเรียกหมอมาดิ
มีเลือดเปล่ามีเลือดไอ้บอสกำลังเข้าไปนะสามนาทีนะ
โอเค ไปแล้ว เชี่ยไม่มีใครมาตรงนี้เลยวะ จะฝากของเนี่ยเข้าใจปะ ฮัลโหลลูกอยู่ไหนลูกรัก
อ๋อว่าไงเตี่ย
อยู่มามาตู้ปลาได้ไหม
ฮะได้
เอามามาเลย
ไปตู้ปลาแป๊บนึงครับครับ
หมอหมอหมอฮิวหน่อยครับ
เดี๋ยวหมอเข้าไปนะแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค ด่วนเลย
ตลอมาหน้าตู้ปลานะครับมีคนสลบในตู้
ว่าอยากสักแล้วว่าพอเห็นลายสักตรงนี้ว่าอยากสักเลยนะเนี่ยว่าอยากสักอะ จริงๆนะว่าอยากสักมากเลย
อืม ตลอมาหน้าตู้ปลาคนหนึ่งนะครับมีคนสลบในตู้ครับ
หมอหมอหมอ
ครับ
หมอได้ยินโอไหมโอทิวเปอร์อะ
ได้ยินได้ยิน
หมอก็ฝากโทรศัพท์หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา ที่ซ่อมได้เดี๋ยวว่า
ยังไม่ได้คุยกันก็เหมือนเคืองๆกันอะ ว่าไงเตี่ย เตี่ยว่าไง
โอเค อ่าหรือเอาไอ้หมอหมอ หมอหมอเอาให้ลูกว่าหน่อย
ได้ครับเลขอะไรเอ่ย
เลขสองห้าสองค่ะเอาอะไรให้เหรอ
ไม่
โอ้ยเตี่ย
มันเยอะ มันเยอะ แม่งเอ้ย
ไอ้จุกมึงมาขำเหรอไรแจ็คอะไปหวานยัง
อ่ะไม่ไปหวานผมช่วยได้แล้วไอ้แจ็คอะ
ไร Xerx อะ
ไอ้ Xerx ก็อยู่
หนึ่งแม่ง
อยู่ไหน
มันลากอยู่
ไรแจ็คตอนนี้แจ็คอยู่ไหน
แจ็คก็ลากอยู่ ลากประมาณสามสี่คนน่ะเออสองคนลากสองศพทีมเดียวอะ
ตัวตีโดนนวดแล้วนะนวดแป้งแล้วนะ โอ้โห ตีแป้งให้ขึ้นฟูเลยนะ ออกมานี่ไม่ต้องนวดแผนไทยเลยแหละ
ใครอ่ะคนที่นอนสลบอยู่ตรงนู้นอ่ะพี่บีเหรอ ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะในรูปอ่ะ
อุ้ยเอาอะไรวะ
เอา
โดนได้ไงวะ ขำเขานี่ไงขำเขาจุกเอ้ย
มันโดนได้ไงอ่ะมันโดนได้ไงอ่ะ
มันมีช่อง
มึงดูรูโคตรใหญ่ไม่โดนก็แย่แล้ว
พอหมอเกี่ยวต้นไม้
หมดตูด
ชีวิตนี้แม่งตีทีไรโดนกี้ตลอดเลยว่ะ
ไม่มีตังค์ให้กูอีก
เข็มใหญ่ด้วยเข็มใหญ่ด้วยเข็มใหญ่ด้วย
อ่ะยังไงสิ
เจลเจลหน่อยเจลหน่อยเจลหน่อย
เดี๋ยว
เรื่องของ
สามคนข้างใน
เข็มใหญ่ก่อนเข็มใหญ่ก่อน
ยากูยังไม่พอ
เออมาก่อนโอ้ไม่พอ
แล้วว่าจะไปแล้วนะเล่นสักหน่อยก็ได้
เอาเอาเอา
ครับอุทาน ใครดิ
เอมิดเอมิดเจลหน่อย
ใครเจลหน่อย
เจลกูอ่ะ
อันเจลไม่ได้
ไม่ได้อันเจลเจลกู
เจลเออเหรอ
เออ
ไม่ต้องอุ้มก็เอออยู่แล้วนี่
อ่าปากดีนะปากดีนะ
เอาตลอไอตีโดนล็อกมือน่ะ ไอตีลื้ออยู่หรือเปล่า
โยโดนล็อกมือเฉย
นั่นไงสิ
ไหนอะตือ อ้าว เขายังไม่ทันได้ต่อยกันเลยตีหน้ายู่แล้วดูดิ
มาแล้ว
ใส่หน้ากากเลย
พร้อมอยู่ในตู้ไหมอ่ะดูให้
ตอนเราโดนล็อกมือไอ้มิด
หมดแล้ว
เออไม่ได้ดูมือเลยนะแม่
สรุปเหลือกี่เคสเนี่ยอันเนี้ยบ๊อบบ๊อบก็อยู่ในนี้
มีพี่บ๊อบมีใคร
กดอะไรอ่ะ
เอ้ยข้างในข้างในอย่าตีกันนะ
มี
วัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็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 น
ก็หมดแล้วอ่ะ พี่โค้ดครับพี่บ๊อบ
หมอหมอฮิวด้วยหมอหมอฮิวด้วย
บ๊อบใจเย็นนะ
หมอฮิวด้วย
ทีละคนทีละคน
ป้า
ไม่ครับไม่ครับ
ป้า
ไม่
เก็บเก็บ
พี่บีน้องขอโทษน้องได้ไม่ได้
ป้าเก็บเก็บ
ใจเย็นนะตีนะ
พี่
ไอพี่ไม่ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
เอาผมออกไปเอากูออกไป เอากูออกไปสิ
ผมเองผมเองผมเอง
ผมเองนะผมเองนะไอเวน ผมเองป่ะสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมป่ะ มาดิ ก็มาดิ ฮะผมเองป่ะ
โอ้ยใจเย็นนะ
พอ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 
ส่งมาเลยดิ
โอ้ยแม่งเกือบโดน ชโดขอข้าวหน่อยดิ
ว่าไงว่าไง
มีข้าวกินปะขอเดี๋ยวดิ
มันเป็นคนละเคสอันนี้มันเป็นเคสเออ เออไง ลมลอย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 เอาหมอมานี่หมอมานี่
มองใครไม่เห็นเลยวะ
ก็ลืมตาเสีย
อ๋อ มันเลย
มาเลย
ชุบกันก่อนวะเนี่ยชุบก็ตีกันอีกเนี่ย
อ๋อ
แค่ลืมตา
มัดมือไว้
นี่ดูหน้าดูหน้าดูหน้าดิดูหน้าดิ
ไหน
กดแล้วนะ
อยู่นิ่งดิ
กดแล้วนะกดแล้วนะ
นี่น่าโกรธเหรอ
พี่บีน้องขอโทษน้องไล่ไม่ทัน
เคี้ยวมันเคี้ยว
อะไรวะเนี่ย
ไม่ให้หมอเข้าไปชุบเหรอ
เห็นหน้าปกติไม่เห็นหน้า
หมอไปนะ
เข้าไปข้างใน
ดูดูยิ้มดูยิ้มข้างเดียวดู
อะไรอ่ะ
ว่าไงพี่แม็กฮัลโหล
ข้างเดียวปะวะ
มันสองข้างนี่อ๋อ ยิ้มแบบ อ๋อ
นี่หน้าเยิ้มหน้าเยิ้มดูหน้าเยิ้ม
ใครเขาปาร์ตี้อะไร
เดี๋ยวจัดไอ้นวด
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์ อยู่เมืองชนจะกลับเมืองนนท์แล้วไปอยู่เมืองนนท์ก็จะกลับ
ฉีดยาได้ฉีดยาได้
อะไรนะครับพี่บ๊อบ
ฉีดยาได้ฉีดยาได้แล้วสติ
โอเคเอาออกไปไหน
ไอ้มิด ไอ้มิดท่ากากเหี้ยอะไร
นี่นี่นี่
พี่ยกเลิกไม่ได้เหี้ยละ
อ่ะแล้วทับมาทับก่อนก็มาพูดไอ้หนุ่ม มันทับยาง
แล้วมันทับอ่ะแล้วทับ
หมอฉีดยาด้วยเก็บตังค์ที่เม้งนะ
ทับยาง
เก็บตังค์ที่เม้งนะไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ แล้วเพจอะไรอ่ะแล้วเพจอะไรอ่ะ มาดิก็มาดิก็มาดิก็ไม่ได้กลัวหรอกก็มาดิ ก็มาดิไม่เอาอะหมอ อ้วนอยู่เฉยๆอะมันล้มสองแล้วว่าจะตีใครอีกอะจริงป่ะผมมีเรื่องกับหรือเปล่าโอ้ก็ไม่ได้มีนี่
อ้าวมันกำลังรับเหตุ
แล้วไม่เห็นหรือพูดดีๆไม่เป็นไงใช้วิธีการ
ตีอยู่เฉยๆว่าจะใส่บิน
คนคนคนเขาไอ้นี่เอาไม่เอาเอาบินมันดิไม่เอาอ่ะก็ไม่ให้อ่ะเอาดิ เอาดิเขาก็ไม่ให้อ่ะเอาดิ เอาดิมันคนตีอ้วนถ้ามันไม่ตีอ้วนก็ไม่โดนหรอกจริงป่ะหมอพูดพูดถูกป่ะกูไม่ตีก็ไม่โดนหรอก เอาดิเขาก็ไปตรงเนี้ยเอาดิ ไม่เอาเพจอ่ะแถวบ้านมึงไม่ได้เอาเพจพูดดีๆก็ได้
เคยฟังไหมล่ะเคยฟังไหมล่ะ
ฟังนี่ก็ฟังโอ้ยยืนเฉยๆบ้าโอ้ยยืนเฉยๆบ้า
ไม่เฉยอ่ะ ควักอาวุธอ่ะควักอาวุธอ่ะ
อะไรอ่ะว่าไม่ว่าปล้นมันอยู่
ไม่ยอมให้ใส่บิน
อ้าวปล้นได้ไงอ่ะ
เขาบอกให้เก็บที่เม้งไงก็เก็บที่เม้งนี่
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บไม่เกี่ยว
เก็บที่เม้งดิ
แปดร้อย
ไม่เก็บ
กระเป๋าแปดสี่
เอ็ดเวิร์ด
กวนประสาทกวนประสาทไอ้เวน มาดิ
มาดิมาดิ
อย่าใช้โบสเลยโอ้โหใช้ปืนดิ
มาดิมาดิ
ไม่โคตรอ่อนโคตรอ่อน
เออเออเดมาดิ
จ่ายบิลเรียบร้อยค่ะ
เออเบอร์
เดี๋ยวพามารถเลย